เคยสงสัยกันไหมครับว่าชุดน้ำระบบปิดนั้นข้างในมันเป็นยังไงและทำงานยังไง วันนี้ iHAVECPU มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU นะครับ iHAVECPU วันนี้จะเป็นในส่วนของ iHAVECPU Modify นั่นเองนะครับ นี่จะมีเลื่อย มีไขควง มีที่ตัดนะครับ ผมเจอลูกค้าถามมาเยอะมากว่าชุดน้ำระบบปิด พี่เอ๊ะข้างในมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งคลิปชุดน้ำระบบปิดนั้นผมอธิบายไปแล้วนะครับ ว่าชุดน้ำระบบปิดคือการที่ใช้น้ำระบายความร้อนและเป็นระบบปิด นั่นคือน้ำไม่สามารถที่จะรั่วได้ แต่ก็อาจจะมีระเหยออกมาบ้างนั่นเองดังนั้นเนี่ยโอกาสที่น้ำจะหายไปมีแต่น้อยนั่นเองดังนั้นเนี่ยอายุการใช้งานของมันก็ประมาณสัก สี่ห้า ปีได้อยู่ อย่างไรก็ตามก็ควรที่จะหมั่นเช็คอุณหภูมิบ่อยๆอะไรอย่างนี้อาจจะปั๊มน้ำเสื่อมคุณภาพคืออาจจะไม่ได้เสียไปเลย แต่ปั๊มนั้นอาจจะหมุนน้ำได้น้อยลงทำให้การระบายความร้อนนั้นแย่หรือมากกว่านั้นปั๊มอาจจะนิ่งไปเลยก็ได้นะครับปั๊มอาจจะนิ่งไปเลยนั้นเนี่ยส่วนที่สำคัญที่สุดที่อาจจะให้เกิดปัญหาได้โดยที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าก็คืออาจจะเป็นที่ปั๊มน้ำนั่นเองปั๊มอยู่ตรงไหนครับส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วปั๊มน้ำจะอยู่ภายในบล็อก นะครับอันนี้คือชุดน้ำระบบปิดที่เสียแล้วดังนั้นเนี่ยผมจะเอามาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันว่ามันเป็นยังไงดังนั้นเนี่ยชุดน้ำระบบปิดผมอธิบายไปแล้วนะครับก็คือจะมีปั๊มบวกบล็อกอยู่ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นสายยางและตรงนี้จะเป็นหม้อน้ำหรือว่า radiator ในการระบายความร้อนมีพัดลมแปะปึ๊บปึ๊บในการระบายความร้อนดังนั้นเนี่ยข้างในจะมีน้ำนั่นเองคราวนี้อยากรู้ไหมว่าทำไมชุดน้ำบางชุดเนี่ยผมใช้คำว่าราคาถูกแล้วกันหรือแล้วแต่การดีไซน์แล้วกันนะครับสายถักมีไว้ทำไมสายถักป้องกันสายยางรั่วได้ด้วยแล้วก็เพิ่มความสวยงามนะครับนี่คือสายถักที่ทุกคนจะได้เห็นกันตรงนี้นะครับปึ๊บเข้าไปแล้วปั๊มน้ำก็อยู่ตรงนี้ปั๊มขึ้นไปตรงนี้ปึ๊บน้ำร้อนระบายความร้อนที่หม้อน้ำเสร็จปึ๊บไหลลงมาแล้วก็วนกันอยู่อย่างนี้แล้วข้างในเนี่ยจะมีน้ำอยู่แต่น้ำตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นน้ำที่นำไฟฟ้าหรือไม่นำไฟฟ้าก็ได้ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตที่ออกแบบไว้ว่าให้น้ำเนี่ยนำไฟฟ้าหรือไม่นำไฟฟ้าซึ่งข้างในผมมองว่าอาจจะเป็นตัวสารการระเหยอะไรเงี้ยเพราะว่าผมชิมแล้วเนี่ยรสชาติมันค่อนข้างขมและสีมันออกจะเป็นแบบสีแบบไม่ใช่สีน้ำแบบปกติคือไม่ใช่น้ำปกติน้ำเปล่าปกติแน่นอนเดี๋ยวเรามาคุยกันข้างในบล็อกมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปแกะกันดีกว่านะครับตอนนี้มันจะเป็นตอนนี้ผมลองตัดหม้อน้ำออกไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยกันทีละส่วนสำคัญที่สุดคือคือบล็อกฐานตรงนี้จะเป็นตัวที่สัมผัสกับ ซี พี ยู ซึ่งหมายความว่าฐานตรงนี้จะเป็นตัวที่รับ ซี พี ยู แบบเต็มๆโป๊ะตรงนี้ปุ๊บจะระบายความร้อนตรงนี้จะดูดซับหรือว่าเกิดการถ่ายเทความร้อนจาก ซี พี ยู ไปที่บล็อกน้ำนั่นเองเดี๋ยวผมจะลองแกะก่อนแล้วกันนะครับนี่ฐานทองแดงส่วนมากแล้วผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฐานจะเป็นทองแดงแบบเรียบที่สุดครับแล้วก็ถ้าดีกว่านั้นอาจจะเป็นทองแดงชุบนิกเกิลเนาะ จะลองไขดูฮะ แกะออกจากตรงนี้ครับเพื่อดูว่าปั๊มน้ำมันมีไหมมันมีใบพัดอยู่อยู่แล้วล่ะก็คือตัวหมุนน้ำนะครับปั่นน้ำให้หมุนเวียนกันในระบบ system นี้นั่นเองเช่นจากบล็อกไปที่สายจากสายไปที่หม้อน้ำนะครับ อ่ะตรงนี้ถอดออกมาแล้วฐานออกมาเห็นไหมครับแกะออกมาปุ๊บน้ำจะหยดลงทันทีผมให้ดูฐานมันก่อนฐานหนึ่งเลยเนี่ยมันจะมี O-ring กันรั่วซึ่งหมายความว่าน้ำเนี่ยมันจะไหลมาแค่ภายในขอบในนะครับด้านนอกเนี่ยจะมียาง O-ring อยู่ยาง O-ring ก็คือว่ายางเอาไว้สมมติมีพื้นที่อยู่แล้วยางเนี่ยถ้าถูกบีบไปปุ๊บยางมันก็จะขยายตัวและมันก็จะมีวันแตกถ้ายางเสื่อมยางขาดไปตัวน้ำมันก็มีโอกาสที่จะรั่วได้ตรงนี้คือฟินถ้าเห็นถ้าเจาะดูเนี่ย insert ใส่เข้าไปเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นฟินแบบละเอียดมากๆนะครับซึ่งแต่ละแผ่นเนี่ยขนาดเล็กกว่าหนึ่งมิลลิเมตรอีกนะฮะเล็กมากดังนั้นเนี่ยน่าจะ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรต่อฟินนั่นเองดังนั้นเนี่ยฟินตรงนี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าเพิ่มพื้นที่ผิวในการระบายความร้อนลองเลือกดูฮะถ้ามันเรียบเสมอไปมันก็จะมีรับผิวได้แค่เรียบตรงนั้นแต่ถ้าสมมติเพิ่มฟินเข้ามาปุ๊บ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 มันก็สามารถที่จะรับความร้อนได้เท่ากับพื้นที่ผิวที่เป็นฟินสมมติมีฟิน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 แล้วเป็นตกปกติมันจะเป็นอย่างนี้รับความร้อนปื้บขึ้นมาอย่างนี้คือจบแต่ถ้ามีฟินมันจะรับความร้อนอย่างนี้ฟืบเห็นไหมฮะอย่างนี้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 ดังนั้นเนี่ยฟินยิ่งทียิ่งดีนั่นเองนี่คือฟินระบายความร้อนที่ตรงข้ามกับด้านของ ซี พี ยู ตัวนี้คือด้านที่สัมผัสกับ ซี พี ยู ตัวนี้คือด้านที่น้ำโดดนั่นเองนะครับน้ำจะระบายความร้อนตรงนี้ให้ ตัวนี้เย็นลงเพื่อที่จะดูดซับความร้อนจาก ซี พี ยู ได้มากขึ้นนั่นเองและตรงนี้ก็คือน้ำจะไหลมาตรงนี้นี่คือน้ำหยดอย่างนี้เลยผมแกะตรงนี้ละเราน่าจะได้เห็นตัวปั๊มกันเอาละนะครับเราจะแกะตรงฝาครอบมันออกมาปุ๊บยังไม่มีปั๊มฮะยังไม่เห็นปั๊มปั๊มจะอยู่บริเวณตรงนี้เห็นไหมครับมันจะมีน็อตอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับนี่คือปั๊มมันนะนี่คือแผงวงจรนี่คือต่อไฟเลี้ยงอะไรอย่างนี้ปกติเดี๋ยวผมจะเริ่มแกะตัวปั๊มออกไป ดังนั้นชุดน้ำเนี่ยจริงแล้วมันไม่ซับซ้อนเลยครับจุดเสียสุดคือปั๊มนั่นเองถ้าปั๊มตายเมื่อไหร่น้ำนิ่งเมื่อไหร่เนี่ยน้ำนิ่งเมื่อไหร่มันจะเริ่มร้อนนี่นะครับน้ำมันก็จะไหลลงมาที่ช่องนี้ นี่ครับน้ำเย็นจะไหลลงมาที่ช่องกลางตรงนี้แล้วก็น้ำร้อนจะไหลออกช่องนี้ครับมันมีการแบ่งรูกันชัดเจนตรงกลางน้ำจะไหลเข้าจากใบพัดตรงนี้ปื๊บเข้าไปโดนปั่นตรงนี้ปุ๊บแล้วก็น้ำร้อนระบายความร้อนเสร็จปุ๊บผ่านตรงนี้ผ่านไอ้ท่องแท่นเนี้ยไอ้ฟินตรงเนี้ย มันก็จะไหลกลับเข้ารูนี้เพื่อไประบายความร้อนที่หม้อน้ำอยู่เดี๋ยวเรามาแกะตัวปั๊มกันครับโอเคนะครับนี่ครับมันจะมีแผ่นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็แงะตรงนี้ออกมาเราจะเจอปั๊มแล้วนะครับซึ่งปั๊มของมันเนี่ยการทำงานมันไม่ยากเลยมันก็จะหมุนกันอยู่ตรงนี้ครับหมุนปั๊มตรงนี้มันจะหมุนเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนใบพัดตักลมถ้าเป็นพัดลมก็จะเป็นพัดตักลมแต่นี่คือเป็นใบพัดที่จะไว้ตักน้ำอารมณ์คล้ายๆเทอร์โบนั่นเองตรงนี้มันจะหมุนติ้ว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 หมุนเสร็จปุ๊บมันจะสร้างแรงทำให้น้ำสามารถที่จะหมุนเวียนในระบบได้นั่นเองนะครับอย่างนี้ปุ๊บเข้าไปน้ำเนี่ยจะออกมาตรงนี้ปุ๊บเสร็จแล้วปุ๊บน้ำที่ร้อนจะไหลเข้าไปตรงนี้ตรงสายยางนี่นี่คือปั๊มน้ำตรงนี้ครับผมไม่สามารถแกะได้มากกว่านี้ละเอาง่ายๆคือตรงนี้หมุน เห็นไหม หมุนติ้ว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 หมุนตรงนี้ทำงานเสร็จปุ๊บก็สามารถที่จะปั่นน้ำให้หมุนใน System Loop ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสายถักกันบ้างนะครับสายถักเป็นยังไงผมตัดเลยแล้วกันนะครับตรงนี้จะหุ้มสายถักถามว่าหุ้มเพื่ออะไรบางรุ่นรุ่นราคาถูกอาจจะไม่มีสายถักแต่ว่าอันนี้จะมีสายถักขึ้นมาผมจะลองตัดดูฮะถ้าเราตัดดูปุ๊บ ขาดทันที นี่ครับมันจะเป็นแค่สายถักเฉยๆและข้างในนั้นมันจะเป็นสายยางขนาดนี้ค่อนข้างหนานะสังเกตดูว่าตัวสายยางของตัว ไอ ดี Cooling นะครับหนาประมาณสักสามมิลได้แล้วรูน้ำเนี่ยเล็กนิดเดียวเห็นไหม การไหลของน้ำเนี่ยเล็กนิดเดียวมันไม่ได้ใหญ่มากแต่สายยางนั้นหนาตึบเลยฮะผมมองว่าความรั่วถ้ามันจะรั่วจากสายยางเนี่ยแทบเป็นศูนย์ถ้าจะรั่วรั่วตรงข้อต่อรั่วตรงบล็อกรั่วตรง fitting ตรงหม้อน้ำก็ว่ากันไปแต่รั่วจากสายยางอย่างเงี้ยยากมากนะครับอันนี้คือสายถักที่เพิ่มความสวยงามถ้าเราไม่มีสายถักก็จะประมาณนี้เห็นไหมนี่คือมีสายถักอันนี้ไม่มีสายถักเดี๋ยวเรามาดูจุดที่ระบายความร้อนกันจุดที่ระบายความร้อนที่สำคัญที่สุดอีกจุดหนึ่งที่จะทำให้น้ำเย็นลงคือหม้อน้ำถูกต้องไหมครับปกติแล้วน้ำเนี่ยมันก็สามารถที่จะระบายความร้อนด้วยตัวมันเองได้เพราะว่าเวลาน้ำมันเข้ามาตรงนี้สังเกตดูตรงนี้ครับหม้อน้ำที่ทุกคนเห็นข้างในมันจะแบ่งเส้นน้ำออกมาเป็นหารครึ่งตรงนี้จะมีรอยบากอยู่ จุด mark อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเพื่อให้น้ำใหญ่จากเส้นเดียวตรงนี้กลายมาเป็นน้ำเส้นเล็กๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเส้นดังนั้นหม้อน้ำตรงนี้คือสิบสองเส้นหกเส้นจะเป็นสองสายนี้หกเส้นจะเป็นของอีกสายหนึ่งดังนั้นเนี่ยหม้อน้ำที่ระบายความร้อนได้ดีผมบอกก่อนเลยว่าหนึ่งเลยหม้อน้ำต้องใหญ่ถูกต้องไหมครับสองเลยเส้นระบายความร้อนต้องเยอะเพราะมันจะทำให้น้ำสามารถกระจายได้ดีถูกต้องไหมฮะสามเลยหม้อน้ำต้องหนาหม้อน้ำต้องใหญ่แล้วก็สุดท้ายฟินระบายความร้อนยิ่งละเอียดหรือว่ายิ่งดีฟินระบายความร้อนพวกนี้จะเป็นตัวเอาความร้อนออกจากเส้นตรงนี้แล้วเส้นตรงนี้ก็คือน้ำไหลผ่านนั่นเองนะครับน้ำไหลผ่าน ตรงนี้ เห็นไหมมันจะแยกออกไปนะครับการที่จะให้ฟินตรงนี้เย็นลงกว่าเดิมเราก็ต้องมีพัดลมมาติดเพื่อไล่อากาศร้อนให้เย็นลงกว่าเดิมเหมือนเป็นพัดลมเอาเป่าอัดเข้าไปปุ๊บเข้าไปปุ๊บตรงนี้เย็นตรงนี้เย็นพอเย็นลงแล้วปุ๊บมันก็สามารถที่จะถ่ายเทความร้อนกับน้ำได้ง่ายขึ้นผมเลยลองผ่านี่ฮะผมเลยลองผ่าดูผ่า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 ดูแล้วอยากรู้ว่าข้างในหม้อน้ำมันเป็นยังไงข้างในหม้อน้ำมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ ผมลองผ่ามาแล้วเห็นไหมฮะนี่คือท่อในการระบายความร้อนครับนี่ อย่างนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมันจะเป็นลักษณะที่แบนที่สุด บางที่สุดเพื่อรีดน้ำผมเรียกว่าอะไรไม่ใช่โมเลกุลหรอกให้เส้นการทางเดินของน้ำนั้นถูกผ่านบางที่สุดเพื่อให้การระบายความร้อนของน้ำนั้นเร็วที่สุดอลองนึกภาพดูครับถ้าน้ำเต็มหม้ออ้วนเบิ่มเลยอย่างเงี้ยมันจะระบายความร้อนยังไงในเมื่อมันอมความร้อนไว้เยอะแต่ถ้ารีดน้ำให้เป็นเส้นตรงยิ่งบางเท่าไหร่ยิ่งเล็กเท่าไหร่ความร้อนมันจะถูกระบายความร้อนออกได้ไวขึ้นเท่านั้นฮะเห็นไหมฮะ นี่ครับสมมุติน้ำออกมาจากเส้นนี้เส้นมันเริ่มเลยตู้ออกมาน้ำพ่นออกมาปุ๊บถูกแยกออกเป็นหกเส้นเล็กครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเส้นเล็กตรงนี้ถามว่าหกเส้นเล็กตรงนี้ยังไงต่อไหลเข้าไปตรงหม้อน้ำครับไหลเข้ามาลักษณะอย่างนี้จะถูกฟินระบายความร้อนทั้งหมดที่ผมผ่าออกมาให้ดูเนี่ยมันจะเป็นชั้นอีกชั้นหนึ่งนะ เนี่ยฮะมันจะเป็นชั้นอีกชั้นหนึ่งฮะในการที่จะช่วยระบายความร้อนให้กับเส้นตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเสร็จปุ๊บพอสมมุติว่ามันเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไหลออกไปแล้วปุ๊บมันจะยูเทิร์นครับมันจะไหลกลับมาเข้ามาทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกน้ำจะไหลผ่านเส้นพวกนี้ฮะ ในการที่จะระบายความร้อนนั่นเองนี่คือหลักทำงานง่ายๆของหม้อน้ำซึ่งปกติแล้วหลักการพวกนี้อยู่ในระบบรถยนต์บ้างระบบ air condition บ้างระบบอุตสาหกรรมบ้างที่ต้องใช้การระบายความร้อนนี่คือหลักการหม้อน้ำหรือว่าการระบายความร้อนของ radiator ครับทำยังไงก็ได้ให้น้ำไหลผ่านได้แคบที่สุดเล็กที่สุดและทำให้ไหลบีบน้ำให้มันเส้นมันเล็กลงทำให้การระบายความร้อนนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพื่อให้น้ำนั้นเย็นลงที่สุดเย็นลงไวที่สุดโดยระยะเวลาสั้นที่สุดดังนั้นผมสรุปอีกรอบนึงแล้วกันปัจจัยในการมีผลต่อความร้อนของอุณหภูมิ ซี พี ยู หรือว่าความร้อนของน้ำในระบบน้ำปิดแล้วกันนะครับหนึ่งเลยหม้อน้ำยิ่งยาวยิ่งดีครับอันนี้ผมไม่เถียงสองเลย material หรือว่าวัสดุในการผลิตของหม้อน้ำนั้น material นั้นมันเป็นยังไงความแรงของปั๊มน้ำมันเป็นยังไงเป็นอลูมิเนียมไหมหรือเป็นทองแดงทองแดงราคาแพงกว่าหนักกว่าแน่นอนแต่เย็นกว่าแต่ราคาสูงกว่าอลูมิเนียมหลายเท่าเมื่อซึ่งหม้อน้ำส่วนใหญ่ในตลาด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะเป็นอลูมิเนียมนั่นเองหม้อน้ำยิ่งใหญ่ยิ่งยาวยิ่งดียิ่งหนายิ่งดีท่อตรงนี้บางอันนี่ผมเคยเห็นอันนี้คือมาตรฐานนะครับสิบสองเส้นบางอันผมเคยเห็นสิบแปดเส้นก็มีหรือว่ามากกว่านั้นก็มีหรือว่าบางอันเนี่ยฟินตรงนี้เป็นแบบสองชั้นก็มีตรงนี้จะเป็นฟินเดินทางเดียวบางยี่ห้อจะมีขีดกลางตรงนี้ แล้วก็มีฟินอีกชั้นหนึ่ง ดังนั้นน่ะเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนรวมถึงพัดลมแบบ static fan ก็คือพัดลมที่เอาไว้อัดความดันลมสูงเอาไว้อัดปุ้มเข้าไปทำให้มันสามารถที่จะทะลุหม้อน้ำได้การที่ลมไม่สามารถทะลุหม้อน้ำได้มันก็อาจจะอบอวนวนกันอยู่ในนั้นไม่ทำให้น้ำเย็นลงเท่าไหร่แต่ถ้าสามารถมันทะลุหม้อน้ำลมทะลุหม้อน้ำได้อัดเข้าไปตุบตรงนี้ปุ๊บแล้วทะลุหม้อน้ำออกมาปุ๊บมันคือการนำความร้อนออกมาจากหม้อน้ำได้อย่างดีที่สุดถูกต้องไหมฮะถ้าสมมติว่ามีลมอัดกันอยู่เป่าเข้าไปปุ๊บตรงนี้แล้วมันก็วนๆงึมงึมงึมกันอยู่เนี้ยความร้อนยังคงอยู่ครับแต่ถ้าแรงลมแรงหรือว่าแรงความดันลมนั้นสูงอัดเข้าไปปุ๊บทะลุออกมาได้ความร้อนจะถูกทะลุออกมาด้วยเห็นไหมมันจะพาความร้อนออกมาด้วยดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้ตรงนี้เย็นลงพอตรงนี้เย็นลงเสร็จปุ๊บน้ำไหลผ่านตรงนี้เย็นลงก็สามารถที่จะดูดซับความร้อนของน้ำได้มากสุดนั่นเองนะครับนี่คือแกะให้ดูหมดแล้วก็สรุปก็คือว่า ผมเอาแกะมาให้ดูหมดแล้วละกันว่าชุดน้ำระบบปิดนั้นเรียกได้ว่าคลายทุกข้อสงสัยเลยว่าใครที่สงสัยว่าชุดน้ำระบบปิดนั้นข้างในนั้นมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็แกะให้ดูหมดเลยทั้งบล็อกทั้งอุปกรณ์ระบายความร้อนของ ซี พี ยู ที่สัมผัสกับ ซี พี ยู มีฟินด้วยเราไปคิดว่าเขาจะละเอียดขนาดนี้กับกับหม้อน้ำแค่พันกว่าบาทนะครับเห็นไหมฮะมันละเอียดมากดังนั้นเนี่ยแกะเอาดูหมดเลยทั้งบล็อกทั้งหม้อน้ำทั้งสายยางทั้งปั๊มหม้อน้ำทำงานยังไงอะไรยังไงก็อธิบายไปหมดแล้วก็คิดว่าน่าจะครบนะครับในส่วนใหญ่แล้วอย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วว่าปัจจุบันนั้นชุดน้ำระบบปิดนั้นได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเป็นแบบหลักสิบปีดังนั้นเนี่ยการทำงานของมันเนี่ยแทบจะไม่เกิดปัญหาเลยนะครับแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นเองดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลใช้ใช้ไปเถอะไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผมคิดว่าข้อมูลที่ให้ไปน่าจะครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วเท่าที่นึกออกตอนนี้แต่ถ้าใครมีคำถามสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามได้ผมเองก็จะเข้ามาตอบแล้วกันนะครับแล้วก็ฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางเหมือนเดิมอย่าประกอบคอมพิวเตอร์ iHAVECPU ฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ